โอเคครับซึ่ง สวัสดีครับที่ผม TATKUNG นะครับจะมา reaction ยังเคยนะซึ่งจะมา reaction Danmachi หรือมันผิดเรื่องไงจะพบรักในเรนเจอร์ในซีซั่นที่สี่ อี พี ที่สิบหรือตอนที่สิบนั่นนั่นเองนะครับผมซึ่งความเดิมจากตอนที่จะเป็นการที่ อ่าริวนั้นจะจัดการไอ้ monster ที่แบบ ไอ้คนที่ชื่อจูล่าอะไรเงี้ยมันมันควบคุมได้เนาะซึ่งก็จัดการได้ไม่ยากมากถ้าร่วมมือกับเบลใช่ปะล่ะ อ่ะแต่ตอนนี้ก็คือแบบเหมือน อ่าตันมิซันดาร่าเห็นแบบว่าแบบเหมือนฝันที่หล่อนเห็นนะตอนนี้น่าจะเริ่มขึ้นละ ที่ว่าแบบไอ้ตัวหายนะมันมันจะเกิดขึ้นอะไรเงี้ยตรงนี้เนาะ อารมณ์เหมือนแบบมันเป็น monster ที่แบบว่าน่าจะเล่นงานพวกของริวจน ราบคาบหมดทุกคนป่ะผมว่าใช่ป่ะ อ่าแบบไอ้ตัวนี้มันตั้งใจที่จะเรียกมาเลยเฉพาะเลยนะเพราะแบบ มันมันน่าหมั่นไส้อะ <laughs> ไอ้จูล่า มัน แม่งเอ้ยมันมันต้องขนาดนี้เลยนะมันบอกว่าอยากจะทำใบหน้าให้เห็นใบหน้าอันสวยงามของริวนั้นแบบต้องหม่นหมองและผิดหวังอะไรเงี้ยแบบมันเลยตั้งใจคิดแผนนี้มาตลอดห้าปีอะไรเงี้ยซึ่งมันเจอริวจัดการมาก่อนมันก็น่าจะ กลัวเนาะมันก็เลยน่าจะวางแผนจัดการริวขึ้นนะผมว่านะอ่ะ นั่นแหละซึ่งคลิปนี้เป็นยังไงติดตามรับชมนะวันดูจะเริ่มก่อนจะเริ่มคลิปนะครับอย่าลืม กดไลค์ subscribe นะครับเพื่อเป็นกำลังใจทำคลิปต่อไปเนาะโอเคครับงั้นเราไปเริ่มคลิปด่วนนะครับผมเพราะริวแบบว่า แบบริวค่อนข้างที่จะดูกลัว monster ตัวนี้มากนะถ้าเกิด หล่อนเคยเจอมันมาแล้วเกือบตายหาไปก็เข้าใจได้ว่าทำไมถึงกลัวเนาะโอเคนั่นแหละไปเริ่มกันเลยดีกว่าคนดู นี่ไงหน้าหล่อนแบบกลัวจริงอะ ดูแบบลนมากตอนเนี้ย
竜さん。一緒だ。
เหมือนกันเลยโอ้โห
あの時と、あれが、また。
ผ่านมาสี่ห้าปียังจำได้ไม่ลืมเหมือนนึกภาพเดียวคนดู
アリーゼ。
あ、あの。
逃げて。逃げなさい。早くここから、あなただけでも逃げて、早く。
もう遅え。もう絶望の中だ。さあ来い、姿を見せろ。もう一度俺たちの前に。
ああ、
เครียดเหมือนกันนะผมว่านะ
厄災が来たる。
มาเยือนจริงแล้วทีเนี้ยผมว่า เพราะแบบมันออกมาจาก ตรงชั้นเลยใช่ป่ะคนดูแบบประจำชั้นอะไรเงี้ยแบบระหว่างกำแพงอ่ะเออ
心せよ。そは賛歌の宴。
จังเกอร์นอตผู้ทำลายโอ้โห ไอ้จังเกอร์นอตนี่ได้ยินเมื่อไหร่คือแบบน่ากลัวตลอดเลยคำเนี้ย
この音、怖い。
ทุกเรื่องคือแม่ง
怖い。
น่ากลัวหมดอะคำว่าจังเกอร์นอตอะ
怖い。
โอ้มารีแม่งกลัวเลยเนาะ
前聞いた。
คดีมาก่อนหน้านี้
この音聞こえたら、とても怖いこと
อ๋อ
起こる。
โอ้โหเสียงแบบ
この音は、
โหยหวนมาก
まるでダンジョンが悲鳴を上げているような。
下から聞こえてくるみたいだが、にじゅうなな階層か。
อ่า
アイシャ殿、心当たりは？いや、初めて聞く音だ。
อืม คนปกติไม่ควรจะได้ยินมันนะใช่ปะล่ะ
カサンドラ、しっかりしなさいよ。
อ่ากูบอกแล้วไม่มีใครเชื่อกู
出て。
え？
หนีไปใช่ปะล่ะ
逃げて。
なんだこんな音聞いたことねえ。
เอ้ยพวกด้านล่างเนี่ยน่าเป็นห่วง
早くこの階層からずらかろう。やべえってナボールス。
อืมหนีเถอะเงินแปดสิบล้านเลวิสไม่คุ้มเลยนะ
音が止まった。
โอ้ เล็บมันเหรอเป็นเล็บเหรอ อู้ มันหล่นลงมาจากข้างบนใช่ปะน่ะ เหมือนไดโนเสาร์เลยว่ะผมว่า เฮ้ยเนี่ยเหมือนในฝันเลย
まさか。
どうしたウラノス。
อุรานอสสัมผัสได้หรือเปล่า
奴が現れた。
やつ、何のことだ。
繰り返されるのか。またあの時のような惨劇が。
อ่า
何を言っているウラノス。
<laughs> มึงอธิบายให้
ウラノス。
ฟ้องมันได้ยินได้ดิมันไม่เข้าใจกับมึงเนี่ย
厄災が復活した。
何今の。
何かおかしい。さっさとボールスたちと合流しよ
รีบ
う。急ごう。
กลับขึ้นไปเถอะ ผมว่าคนอื่นๆนะเนาะ โอ้ โห หุย หายเร็วมากเลยว่ะตายเร็วมากเลยคนดู เย็ดแค่พลังมันก็โอ้โห ไม่ใช่เล่นๆเลยเนี่ย
聞こえたか。ああ、何が起きてる。
กลับกลับถอยกลับถอยกลับมึงยังใจเย็นยังวะเออเออ
お、おい、ボールス。
早くしろ。嫌な予感しかしねえ。
อืมอืมอืม โอ้โหแม่งเสียงโหยหวนทั้งดันเจียนเลย
一体何が。あなたのせいなんですか。
มันต้องเป็นเพราะมันอยู่แล้วเบล
何を何をしたんですか。
<laughs>
儀式さ。俺が悪夢から目を覚ますためのな。リオンを見てまだ気づかないのかよ、ベルクラネル。
ควรจะฆ่าไอ้เวนนี้ตั้งนานแล้วผมว่านะ
呼んだんだよ。かつてアストレア・ファミリアをぶっ殺した怪物をこのにじゅうなな階層にな。
อ่ะนั่นแหละผมว่าละ
アストレア・ファミリア。前にリュウさんが所属していた派閥。
ごねんまえ、俺たちルドラ・ファミリアとアストレア・ファミリアは抗争中でな。正義だかなんだか知らねえが、俺たちを邪魔する連中は目障りでしょうがなかった。
โคตรระยำเลยคนดู
だからダンジョンではめてやったんだよ。
อ่า
貴様。
そういえばじゅうはち階層でリュウさんと会った時。
ริวเคยเล่าปะใช่ปะถ้าจำไม่ผิด
リュウさん、ここって。
หลุมศพเอ้ยหลุมศพหาอะไรหลุมศพ
私が所属していたファミリアの仲間の墓です。かつて敵対していたファミリアにダンジョンで罠にはめられ、
น่ะน่ะที่เขาบอกจำได้โย
私以外の団員は皆殺されました。
それじゃあこの人がリュウさんのファミリアを。
โอ้โหมึงเข้าใจอะไรช้าจังวะเพื่อน
あの日も今日みたいに火炎石をしこたま用意したんだ。ダンジョンを爆破して誘い出したリオンたちを生き埋めにしてやろうってな。
ไอ้ที่นี่โคตรระยำเลย
だがアストレア・ファミリアの連中はくたばらなかった。しぶてえにも程がある。逆に俺たちは窮地に立たされた。だが俺たちにも予想外のことが起きた。
ไอ้ตัวนี้มันดันออกมาใช่ปะล่ะ
予想外。
ダンジョンから生まれちまったのさ。それまで見たことも聞いたこともねえすげえやつがな。
ไอ้แค่นี้โรคจิตแล้วมันเข้าเส้นแล้วคนดูผมว่าไอ้ห่าเนี่ย เฮ้ยเบลมึงไม่ฆ่ามันก็จะถีบมันตกน้ำไปดิ
本来は何も起きることはない。冒険者がただ破壊しただけなら、ダンジョンは修復を始め、
เออปกติควรจะเป็นอย่างนั้น
自ら再生を図る。
ใช่ที่ผมเห็นอะ
だがその再生が間に合わないほどの、いや、度が過ぎた破壊行為が行われれば。
ああ、再生ではなく原因の排除にかかる。
แม่งแล้วมันก็จำ
過度のダメージによる防衛本能。
กำจัดไม่เลือกหน้าด้วย
私の祈祷さえ届かないほどのダンジョンの通告。
โอ้โห
ごねんまえの出来事が再び起こったと。
ก็มันมันเกิดแล้วผมว่าตอนเนี้ย
おそらくは。
あの時俺以外仲間は皆殺しにされた。そしてアストレアファミリアのクソ女どももな。
น่าหมั่นไส้ไหวเวน
俺はこのごねんかん調べ上げた。つるんでいたイビルスの連中にも話さず、俺一人でな。
อ่าฮะ
何がきっかけだったのか、どうすればあの化け物を呼び出すことができるのか徹底的に。
โอ้มันหาข้อสันนิษฐานได้จนแบบมันทำมันขึ้นมาอีกรอบเลยนะ
その結果分かったのさ。中層よりも下の階層でダンジョンの修復が追いつかないほどの破壊を行えば、奴はその階層に生まれ
อ๋อ
落ちると。
มันไม่เกี่ยวกับชั้นไหนใช่ปะ
そしてにじゅうご階層からにじゅうなな階層が一つの階層として捉えられてることもな。
มึงศึกษาละเอียดมากเลยเนี่ย เพราะว่าชั้นเนี่ยมันเชื่อมต่อกันใช่ปะเพราะน้ำตกเนาะ
嬉しいだろリオン。その研究成果のお披露目に立ち会えるんだ。
สักทีดิสักทีดิ
どうしてどうしてそんな恐ろしいモンスターをもう一度呼ぼうなんて。
โอ้มันจะฆ่าเราไงล่ะเบลมันคงเอามาโชว์มั้งเพื่อน
決まってんだろ、俺がテイムするためさ。
ฮะ
テイム、状況、何を言ってるんですか。
บอก อ๋อนี่คือแผนของมึงเหรอ
なあリオン、あの時お前の目にはあれが化け物に見えたか。俺はちげえ。
สัตว์เลี้ยงปะ
ビビってクソも小便も漏らしながら俺は見とれちまった。何もかもぶっ壊して全てをぶっ殺す。何よりもそれこそ女神なんかより美しいあいつに見とれちまったんだよ。
ไอเนี่ยแม่งจัดเป็นหนึ่งในประเภทโรคจิตที่ชอบ monster แน่ๆเลยผมว่า
あの圧倒的な存在、俺は欲しい。あれが欲しい。独り占めしたい。
バカな、あれはそういうものではない。あの怪物を手なずけられるわけが。
普通の方法ならな。
มึงมั่นใจสร้อยคอมึงใช่ไหมกูเข้าใจแต่แบบ
だが
ไอ้เชิญตายคนแรกเลยเออมึงไปทำให้เชือกแล้วเดี๋ยวกูจะดูว่ามึงจะตาย
俺にはこれがある。
あれはラムトンを操っていたマジックアイテム。
เพราะว่ามันควบคุมไม่ได้หรอก
あいつ俺のものにできりゃ俺はもう何も怯えねえ、脅かされねえ。リオン、お前にもな。
กูฆ่ามึงตอนนี้ได้ไหมเนี่ย
今日までてめえが夢に出ない日はなかった。だがあの化け物を呼び寄せればあの日の悪夢を超えることができる。誰にも渡さねえ。あれは俺のものだ。
มึงพบรักในดันเจี้ยนใช่ไหมเนี่ย <laughs> แม่งเหมือนชื่อเรื่องเลย โอ้ย ไอหาในเข้าเส้นนะคุณคนดูแบบหนักแล้วเนี่ยหนักเกินอ่ะหนักเกินเยียวยา เอาง่ายคือมันเป็นระบบป้องกันตัวของดันเจี้ยนเนาะไอ้ monster ตัวนั้นใช่ปะล่ะ แต่มันน่ากลัวมากนะคือแบบฟันทีเดียวมันนักผจญภัยหายหมดเลย
ここからじゃ何もわからないな。
อ่าเสียงมันดังอีกแล้วอ่ะ
どうしました、千草殿。
今聞こえたのは誰かの悲鳴が。本当ですか、千草様。た、多分。
かすかだが、私にも確かに聞こえたよ。くたばる冒険者の叫び声ってところだろうね。
やっぱりにじゅうなな階層で何か起きてるってことか。
ไม่ควรลงไปนะ
巻き込まれているのでしょうか。
リリスケ、
ใจเย็นลิลี่ เข้าใจว่าเจ้าเป็นห่วง
リリたちも行きましょう、にじゅうなな階層へ。早くベル様を助けないと。あ、
ไม่ไม่กูเห็น
カサンドラ？
กูเห็นทุกอย่าง
何ですカサンドラ様、話してください。一刻を争います。
ごめんなさい、ごめんなさい。
คนที่รู้ทุกอย่างอ่ะใช่ป่ะ
厄災が訪れるって
อ่า
私には分かってたのに。
บอกไปแต่ไม่มีใครเชื่อหรอน
きっとにじゅうなな階層ではダフネちゃんやリリさんたちの代わりに
อ๋อ
大勢の人たちが。ごめんなさい。
โอ้โหรู้สึกผิดแทนใช่ปะล่ะ
ごめんなさい。ごめんなさい。
感じる。もう始まってる。
อ่ามารี
怖い怖い。
เข้าใจเลยแม่ง
逃げたい。どこか遠く
แต่เราจะหนีไปไหนอ่ะอยู่ในน้ำอ่ะปลอดภัยสุดแล้วมั้ง
深い水の底へ。
เออ ในน้ำน่าจะ safe สุดแล้วมั้งน้ำตาไหลเลย อ๋อเป็นห่วงเบลปะ
会いたい。
อ๋ออยากเจอเบลเหรอ
ベル、
โอ้โห
会いたい。ベル、どこ？
誰も知らないダンジョンのタブー。あえて規制してしまえば、それはすなわちそこに何かあるかを明示することになる。
อ๋อฮะ
我々はあの存在を口外せず
อ๋อ
隠蔽するしかなかった。
หมายถึงเรื่องกฎงี้เหรอ
もちろんギルドの記録にも一切残っていない。ただ一つの例外はゼノスたち。ごねんまえ異変を察知し、誰よりも怯えていた。
พวกสนอตยังกลัวคนดู
彼らには全てを打ち明け、以降このようなことが起きないように協力を仰いだ。
しかし今回に限っては彼らはこのクノッソスの攻略に参加している。
ああ、速やかな対応策がない。
โอ้
場所は中層、いや下層。まさか居合わせているのはヘスティア・ファミリアか。
ครับผม
竜さんのファミリアを全滅させたほどのモンスターをこの階層に呼び出したって言うんですか。
ไอ้แค่นี้น่าหมั่นไส้ว่ะ
ボールさん、
待って！
竜さん、早くしないとボールさんたちが。
ฆ่ามันก่อนเถอะกูขอ
言ってはいけない。
ถ้าไปก็ตายใช่ปะ
あれと戦っては。
ใจหล่อนเสียมแล้วตอนนี้แม่งเอ้ย
そうだよな。行かせられねえよな、リオン。俺より直接戦ったお前の方があの怪物のヤバさはよく知ってるもんな。なんせお前はあの時我が身可愛さで大事な大事な仲間を見殺しにしたんだもんな。
อ่ามึงนี่แม่ง
黙れ。
ไปจี้ปมเขาอีก
あ、違うか。
ฆ่ามันได้ไหมกูขอเถอะ
自分の手で仲間をぶち殺したんだっけな。
มึงนั่นแหละที่ทำอย่างนั้นไอ้เวรสักคนหนึ่งจัดการมันได้ไหมกูขอละกูขอละโอ้ยพวกนี้จะรอดไหมเนี่ยโอ้โหวิ่งหนีเอาไปแล้วตายนะคนดูไม่รอดแล้วมั้งคนเนี้ยโอ้ยวิ่งมาทางนี้ปะเนี่ยโอ้โห
厄災の名はジャガーノート。
จากอนอต
あらゆる冒険者を殺戮する破壊者。
ทำลายล้างใช่ป่ะจากอนอตอ่ะ
できることは何かないのか、
เออจริง
ブラス。
今さら何をしても間に合うまい。奴はその場に居合わせた者全てを殺す。
น้องจะรอดจากตรงนี้ยังไงเนี่ยคนดูอู้
それが奴の存在理由。
ตัวนี้โคตรบั๊กเลยแบบเหมือน damage มึงแบบ คนหนึ่งพันอะโดนยังไงก็ตายอะไรเงี้ยคนดูแม่งเนอะ
待ってろよ化け物。すぐ俺のものにしてやる。
ขอให้มึงแบบล้มเหลวแล้วมึงโดนฆ่าแทนด้วย
これくらい。
โอ้ คนนี้เพิ่งคุยกับเราเมื่อต้นก่อนด้วย ตายแล้วมึงอ่ะ ตัวนี้โคตรบั๊กเลย รอดไหมเนี่ยโอ้ ตายหมดเลย one shot one kill ไฟบอล เอาไงแม่งต้องไปช่วยมันอีกเหรอ เบล แม่งมาเล่นเป้าหมายที่เราแทนตอนเนี้ย สู้มันยังไงวะ
守りは薄い。速さと力に特化したモンスター。
แต่
それなら
มึงอย่าคิดง่ายอย่างนั้น แสดงว่ามึงก็ต้องเร็วมากดิ
初撃が勝負。
มันไม่น่าง่ายนะมันผิวมากมันหายไปไหนข้างบนเหรอเงยหน้าด้วยเงยหน้าเงยหน้า
いや、
ผิวเกิน
ありえない。あの一瞬であそこまで。階層主級の、いや、それ以上の怪物。
โคตรบั๊กอะตอนเนี้ย
避けられた。あの大きさでイグアスより速い。
โอ้โหเร็วมากนะทั้งนั้นอะ
でもボールスさんやみんなリュウさんだっている。逃げるわけにはいかない。
มาใครไม่สู้กูสู้แทนก็ได้วะใช่ปะ หลัง อูดาบพัง
くそ、いくら速くてもファイヤーファイ
ไม่ทันป่ะผมว่า มันเร็วมากเลยนะ อะไรอะกระเด็นกลับมาเลย สะท้อนเวทเหรอสะท้อนเวทเหรอ
まずい、迎撃を。
อู้ ตัวเลยอะเลือดกระเด็นเลย แขนขาดเหรอ ไอ้เชี่ยแขนขาด โอ้ โอ้ โอ้เบลเบล คอขอโทษคอ เออ ไอ้เหี้ยเอาไงดีเอาไงดีเนี่ย โห คอหักแล้วมั้งเนี่ย มันไม่ได้สติแล้วหน้ามันอ่ะคนดูแบบดูดิเบอร์จัดเลย โอ้ my god โอเค ซึ่งคลิปนี้ก็มีประมาณนี้นะคนดู อ่าซึ่งตอนเนี้ย ขอขอพูดเหตุการณ์ทางต้นคลิปก่อนแล้วกันคือแบบ ไอคนที่ชื่อจูล่ามัน มันตั้งใจทำสิ่งนี้ขึ้นมาเว้ยเพราะว่า อ่าเหมือนมันยังไง สร้างความเสียหายให้ dungeon สูงๆเพื่อที่จะเรียกตัวนี้ออกมาใช่ป่ะมันเป็นคล้ายๆเหมือนระบบป้องกันตัวของ dungeon ที่แบบว่า จัดการสิ่งที่ทำให้ dungeon นั้นถูกทำลายอะไรอย่างนี้เนาะ อ่าเพราะ dungeon มันแบบถูกทำลายเยอะเกินแล้วฟื้นฟูแบบไม่ทันใช่ป่ะ มันก็เลยต้องเรียกระบบป้องกันตัวเองออกมาอะไรอย่างนี้ซึ่ง ไอตัวเนี้ยถูกเรียกว่าจากานอสโดยโอรานอสเนาะซึ่งแบบว่า โคตรโหดโคตรอันตรายของจริง ผมผมพูดเลยว่าเป็นตัวละครที่บั๊กมากคนเนี้ย ผมแทบไม่เคยพูดคำนี้ใน ในเรื่องเนี่ยผมผมอาจจะไม่เคยพูดแล้วด้วยซ้ำมั้ง อาจจะพูดไอ้เหี้ยนี่มันโกงว่ะอะไรเงี้ย โกงว่ะอะไรเงี้ยมันอาจจะแบบความสามารถมันดูแบบเหนือชาวบ้านผมก็จะเรียกว่าโกงใช่ป่ะแต่อันนี้มันเกินไปเว้ยคนดูที่แบบ ในที่ออกมาชั้นที่ยี่สิบกว่านี่นะแล้วมันมันมันได้ขนาดนี้นะ damage ก็สูง ความเร็วก็สูงการป้องกันก็ดีเบลบอกว่ามันค่อนข้างเปราะซึ่งเราอาจจะต้องแบบใช้การโจมตีทางกายภาพเป็นหลักเราอาจจะไม่สามารถใช้ทางแบบ ทางอื่นได้อย่างเช่นเวทมนต์อะไรเงี้ยดาบเวทนี่หมดสิทธิ์เลยผมว่าถ้าเป็นเงี้ย เราอาจจะต้องใช้แค่กำลังเราเพียวๆแล้วกับความเร็วเราแล้วก็อาวุธของเราในการสู้มันอะ ถ้าไม่อย่างนั้นเราสู้ไม่ได้ จัดวิธีจะฆ่ามันนะคือแบบห้ามใช้เวทมนต์เลยคือเมื่อกี้เหมือนมันจะเป็น barrier สะท้อนด้วยมั้งไม่แน่ใจว่ามันเป็นแค่โล่ barrier เฉยๆหรือมันมันมีสะท้อนนะแต่แบบมันมีแบบเอฟเฟกต์กระเด็นมาหาเบลกลับไม่แน่ใจว่ามันเพราะว่ามันป้องกันแล้วแบบว่ามันกระจาย damage ออกข้างๆหรือเปล่า เลยมีเป็นอย่างนั้นหรือแบบมันสะท้อนกลับได้อะไรเงี้ยแต่คิดว่าอาจจะเป็น barrier ธรรมดามั้งที่โคตรหนาอะไรเงี้ยเนาะ ซึ่งริวก็รู้ว่าเฮ้ยอย่าใช้เวทมนต์แสดงว่าอ่ารอบที่แล้วริวเขาจะเคยทำอะไรแบบนี้แล้วก็ไม่ได้ผลเหมือนกัน โหเวลสี่ไม่ไหวตรงนี้เวลสี่ไม่ไหวอย่างต่ำต้องเวลห้าเวลหก อ่าเวลห้า ถ้าเวลห้าก็ไม่เผลอๆก็ไม่ไหวด้วยซ้ำเวลห้าคนดู เวลห้าก็ต้องแบบจับกลุ่มมาสู้กับตัวนี้ ซึ่งผมกำลังคิดอยู่ตอนนี้ความเก่งประมาณไหนมันอาจจะพอๆกับเอสทอรอหรือไม่เก่งกว่าอาจจะเก่งกว่าเอสทอรอในซีซั่นสาม เพราะว่าตอนนั้นเบลยังตามการโจมตีของคนนั้นทันแล้วแบบรับ damage ยังพอรับได้แต่นี่โดนสองทีก็ เกือบจะขึ้นสวรรค์แล้วผมว่ายังไงก็เก่งกว่าถ้าพูดถึงตามพลังของไอ้ตัวนี้ถ้าเทียบกับเอสทรอนในซีซั่นก่อนนะ เร็วกว่ามากผมกำลังเปรียบเทียบว่าตอนนั้นอะเอสทรอนใช่ป่ะมันต้องเอาเวลห้าสามคนอะมาสู้ถึงแบบ พอจะถูถ่ายได้อย่างเช่นเอาไอ้เบสกับทีโอนาทีโอเน่ใช่ป่ะมามาสู้อย่างเงี้ยถึงพอจะพอสู้ได้ใช่ป่ะ อ่ะแต่ก็ยังไม่ชนะ อ่ะต้องเอาระดับเวลหกมาซึ่งอันนี้อาจจะเก่งถึงระดับเวลหกเลยเหรอผมว่าให้ผมวิเคราะห์นะ มันอาจจะเก่งถึงขั้นระดับเวลหกเลยด้วยซ้ำอาจจะต้อง เอาเวลหกสองคนมารุมมันอ่ะเออเผลอๆต้องขนาดเนี้ยมัน bug มากคนดูตัวเนี้ย โอเค แล้วเบลบอกแขนขาดผมไม่เคย ไม่เคยคิดว่าเบลจะแขนขาดเข้าใจปะ มันไม่ใช่เรื่องที่แบบว่าแบบเฮ้ยแม่งกูแขนขาดกูฟื้นฟูทันทีแบบฟริ้งงอกทันตาเห็นอะเออมันไม่ใช่ขนาดนั้นอะผมไม่รู้แหละว่ามันสามารถทำได้หรือเปล่านะถ้าแบบว่าเราแบบมี healer ที่ ระดับสูงมากๆนะนี่ผมไม่รู้นะแต่แบบ โอ้โหแบบ มันโดนฟันไปต่อขนาดนั้นแล้วแบบเบลโดนตรงไหล่แล้วแบบเหมือนคอจะ พับไปด้วยอะไม่แน่ใจว่าคอสะเทือนหรือเปล่านะอาจจะคอเคล็ดเลย <laughs> อาจจะคอ หักได้ผมว่าเออ แล้วเบลแบบดูเหมือนจะสติแบบเริ่มเลือนลางแล้วแทบไม่เหลือแล้วเนี่ย แต่แต่ถ้าเกิดผมดูตามคำทำนายของซานดราที่เขาบอกว่าเบลจะไม่ตายเว้ยเบลกับริวจะไม่ตายแต่แบบจะไปแบบเส้นทางแห่งความโหดเหี้ยมแห่งความโศกเศร้าอะไรของเขาไม่รู้ ซึ่งแบบ ไม่ตายแต่แต่ก็ทรมานอะผมว่าถ้าเทียบกันนะ อ่าถ้าพวกลิลี่ไป เวฟไป เจไอชาไปคนอื่นๆไปตายตายสถานเดียวเออ ก็นั่นแหละ ซึ่งคลิปนี้เราหลักก็มีประมาณนี้นะคนดูถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้นะครับอย่าลืมกดและ subscribe นะครับเพื่อเป็นกำลังใจทำคลิปต่อไปเนาะ สำหรับวันนี้ต้องขอตัวไปก่อนสวัสดีครับบ๊ายบาย
闇を抱いて運命の器。